แตงโมละแตงโมยายสอน แตงโมละแตงโมยายสอน จะเล่าเป็นก้อนเล่านิทานเรื่องแตงโม แตงโมทั้งหวานทั้งแดง แตงโมทั้งหวานทั้งแรง ราคาบ่แพงดอกเด้อพี่น้อง แค่ลูกหกเหรียญหกเหรียญดอลลาร์ อันนี้มันนามันกินแซ่บหวาน อันว่าแตงโมนี่มีไปทุกประเทศบ่ว่าอยู่เทศแทน เด่นดานแม่นอยู่ไส นั่นละนานวลในนา ละนานวลในนา อย่าหลงอย่าลืมแตงโมเด้อ <coughs> Excuse me <laughs> มาในน้ำแตงโม มาปาดแตงโมพี่น้อง แตงโมลูกหนึ่งหกเหรียญแตงโมลูกหนึ่งหกเหรียญ ถ้ามีการพักเพียรเฮียนเอาให้ดี แตงโมมีหลายสนิท แตงโมมีหลายสนิทมีทางบ่มีเม็ดมีทางมีเม็ด อันนี้บ่มีเม็ดแตงโมบ่แดง บ่แดงละบ่แดงบ่แดง บ่แดงละบ่แดงบ่แดง จะปาดจะตัดให้พี่น้องดู ว่ามันจะแสบบ่นอ ว่ามันละจะแสบไหมนอแตงโมอันนี้มันหวานหรือบ่ สีสันของมันนั้นบ่แดงจวด หวาน บางครั้งบางที มันจะบ่ดูแดงดีแต่มันหวาน อาจจะเป็นแตงโมฮันนี่เนาะฮันนี่หมายความว่าแบบอ่าน้ำผึ้ง สีสันจะบ่แดงจวด เป็นแตงโมสวะไล่เม็ดบ่มีเม็ด แต่ว่าหวาน อืม แซ่บหลาย มันก็มีหมักไม้หลายชนิดมาบอก อันนี้เขาเอิ้นว่าหมาก ลืมซื้อ <laughs> อันนี้เป็นแอปเปิล แอปเปิลตัวนี้หมายความว่าแอปเปิลเนาะอเมริกาเขาเอิ้นว่าแอปเปิล คนลาวคนไทยเขาเรียกว่าแอปเปิลหมากแอปเปิลแอปเปิลแอปเปิลอันนี้ก็คือว่า honey apple บอกอันใดอันหนึ่งนี่แหละพี่น้อง ลืมข้าวไปเบิด อันนี้ก็แบบบักพลัมบักพลัมสีขาวเนาะแม่นละบักพลัมสีขาว อันนี้ก็แม่นแบบบักแพร่ละแต่บ่แม่นบักแพร่ดอก เนาะ เก็บเอา อยู่ส่วนข้างบ้านของเจ้าของเองนี่ล่ะ เขาจะว่าละก็ของปลูกเองฮะละ มันบ่งามแต่ว่าคันมันงามๆที่มันซื้อเอา อือหือ แตงโมแซ่บๆพี่น้องใครอยากกินน้ำยายสอน อืม ยกโป้ แถมก้อย ทุกสิ่งอย่าง เฮาเบิ่งเป็นตาแซ่บแต่บ่แซ่บ แต่เฮาเบิ่งบ่เป็นตาแซ่บมันแซ่บ อืม อืม น้ำเต้าหู้ น้ำเต้าหู้แนวหนึ่งหันเขาเอิ้นน้ำเอียง ซอยเมี่ยว ซอยเมี่ยวมาจากต่างประเทศนะ คนเราเอิ้นน้ำเต้าหู้เย็นๆก่อนจะกินจะสั่นสะก่อน ดีต่อสุขภาพ แซ่บพี่น้องแซ่บ แซ่บหลายเด้อพี่น้องเอ้ย ข่อยจะหาขั้นเจนมาปาดปักแตงโมใส่ก่อน แตงโมแตงโมยายสอนจะเล่าเป็นก้อนละนี้เอาให้ฟัง แตงโมนั้นเป็นของดี แตงโมนั้นเป็นของดีจะเล่าวิธีให้ฟังทางนี้ แตงโมนั่นก็เป็นยาเย็น แตงโมนี่เป็นยาเย็น ถ้าไผ่ฮ้อนในเซินกินแตงโม ดีแต่สำหรับยะซัมเมอร์ ดีแก่ยามฮ้อน ยามมันฮ้อนกินแตงโมนี่นะ มันจะดีอีหลีเด้อพี่น้องมันจะดีเด้อดีพี่น้อง แตงโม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  อืม อันนี้มันส่วนหนึ่งของ ส่วนหนึ่งของข่อย นอกจากการเว้าการว่าการ เอาตัวอย่างไอดอกไอเดีย แนวจบแนวดีของเพื่อนมนุษย์ด้วยกันมาเว้ามาบาละ เป็นส่วนหนึ่งของข่อยก็แม่นว่าลื่นเลิงมวนซืน ปาดมักไม้ใส่ เอ่อฟรีซไว้ใส่ตู้เย็นไว้ ลูกเต้าลูกหลานอยากผู้ใดมาแต่ใส่ไก่มันได้จับออกมากินเย็นๆโลด ว่าสันซะ อันนี้มันเป็นภาพส่วนหนึ่งของยายสอนตลกเฮฮามวนซืน จงทำแต่ละมือในสิ่งที่เฮาฮักเขาชอบ เอาไปเป็นตัวอย่างดีๆ ผู้ใดได้เบิ่งได้ดูให้สบายใจสบายใจ ทุกคน ให้สร้างความลื่นเริง สบายสบาย ถ้าฮักก็คบกันไป คุณได้เพิ่นร้องเพลงนะ <laughs> เนาะพี่น้อง เป็นยังไงพี่น้องมีความสุขกายสบายใจบ่เข้ามาปึ๊บก็ไปว่าต่อยแตงโมเลยเนาะพี่น้องเนาะ แตงโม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 ยายสอนจะเล่าเป็นก้อนนิทานให้ฟัง แตงโมมีหลายทุกอัน แตงโมนั้นมีหลายอันมีหลายแบบหลายแบบหลายอัน ส่วนแตงโมนี่บ่มีเม็ด แตงโมนี่บ่มีเม็ด คันว่ากินไปแล้วหวานดีกะแซ่บอร่อยหวานนั่นเนาะใส่ปากจอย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 เอ้ยจอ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 ย เย็นแซ่บแม่นอีหลีโอ้ยนั่นละนานานวันในนา ละนาโอ้ยนานวันในนาเซินมาเด้อมากินแตงโมมาเด้อมาเด้อมากินแตงโมอันว่าความจริงนี่มีหลายสิเอามาเรา ให้ทุกท่านสารเนาะพี่น้อง ฟังแล้วให้หินตองถึงว่ามันบ่แดงเข็ม จุ่มน้ำที่เขาว่าแต่มันหวานสารโนจอยจอย จอยจอยโอ้ยจอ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 ยแตงโมนี่จังแม่นหวานอุ้ยนั่นละนาแซ่บหลายเทดีอุ้ยจะแม่นแซ่บแม่นแซ่บเทดีแซ่บเทเดแตงโมแตงโม แตงโมแตงโมแตงโม แซ่บเนาะพี่น้อง อ่ะพี่น้องอันนา พี่น้อง มากินแตงโมน้ำข่อย แต่ว่าธรรมดาแท้ ข่อยจะกัดหมักพลัมน้อยให้เบิ่งเนาะหมักพลัมอันนี้หมักพลัมกับแบบคือน้อยหมักกระทันบ้านเฮาแหละ ธรรมดาล้างเทื่อมันก็เป็นสีโปโป้สีโปโป้แบบว่าสี อันนี้เป็นสีขาวเนาะ อืม คราวนี้ ฟง ฟงใส่ปากใส่คอ หวานน้ำบวันยกโป้ แถมก้อย แตงโมละแตงโมแตงโมแตงโมละแตงโมยายสอนแตงโมละแตงโมยายสอนแล้วจะเล่าเป็นก้อนละนิทานให้ฟังแตงโมแตงโมแตงโม แตงโมละแตงโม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 ละแตงโมแตงโม จังเป็นแซ่บจังเป็นหวาน มาเด้อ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 พี่น้องจะเล่าเป็นก้อนนิทานให้ฟังแตงโมนี่มีหลายอัน <laughs> หืม แซ่บพี่น้อง คันเขาอยากบ้าบ้าบอบออยากม่วนอยากซืน กับบ้าบ้าบอบอเป็นในทางดีเนาะ มาสันซะ โบมีความตัดออกความอิจฉาริษยาบางเบียด ตัดออกการเบ้าถม <laughs> ไปว่ามีความสุขพี่น้อง ยายสอนได้เบ้าไปอยากออกไปแนวดีๆภูมิใจ คันได้เบ้าแนวใดเป็นความที่ว่า โซมุกโซโคกหรือว่าความเบียดเบียนยายสอนจะนอนบ่หลับ คิดหอดคนหักแล้วนอนบ่ได้ มันเจ็บดวงใจจงใจเหลือเกินทั้งเจ็บทั้งหอนนั้นโดดเหลือเกินอือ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  เดิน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 นั่นเป็นสวยคิดนี่ก็เมีย ยายสอนจ้ะ จะเอิ้นหมามาให้เบิ่งเนาะคินลี่ คินลี่ก็เมีย คินลี่ คินลีคินลี say hi มายายสอนซื้อคินลีเด้อพี่น้องเด้อ จะเราเป็นก้อนนิทานให้ฟัง สุดท้ายนี้ก็จงมีใส สุขดีมีใสพี่น้องทั้งหลายที่มาร่วมฟัง ที่มาฟังน้ำกันขอให้พี่น้องมีความสุขกาย สุขสบายจิตใจเด้อทานให้ทุกคนมีความสุขใจ ให้ทุกคน มีความสุขใจ ไข่ป๊อก แซ่บปั๊บ <laughs> บ๊ายบาย Love you guys.